สวัสดีนะครับผม ตอนนี้ก็ผมได้กลับมาที่จังหวัดชัยภูมินะครับ ตรงนี้จะเป็นบ้านที่จังหวัดชัยภูมินะครับ ผมมาจัดงานครบร้อยวันนะครับ ก็สถานที่ตรงนี้นะครับ ผมเป็นที่จัดงานนะครับ แล้วก็จะมีแขกผู้มีเกียรตินะครับ มากันเรื่อยๆนะครับ ผมนี่ครับ ตรงบริเวณนี้นะครับ ก็จะเป็นที่จัดงานนะครับ ก็จะมีตักบาตรข้าวเหนียวนะครับผม นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสำรับถวายพระนะครับ ตรงนี้นะครับผม แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นอาหารสำหรับแขกที่มาร่วมงานนะครับ ตรงนี้นะครับก็จัดเตรียมไว้ให้เยอะพอสมควรนะครับ นี่ก็จะเป็นพวกเพื่อนบ้านนะครับ ผมมาช่วยกันมาช่วยงานกันนะครับนี่ครับ มากันเยอะมากเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอาหารสำหรับถวายพระนะครับ ก็จะมีกับข้าวนะครับ ผมหลายอย่างมากเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นสิ่งของที่ไว้ทำบังสุกุลนะครับ ผมตรงนี้นะครับ ตรงบริเวณนี้ก็จะเป็นที่อาสนะสำหรับพระสงฆ์นะครับ ผมมาเจริญพระพุทธมนต์นะครับ นี่ก็จะเป็นแบบเพื่อนบ้านนะครับ ผมก็มากันเยอะนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่จัดงานนะครับผมแล้วก็ตรงบาตรนี้นะครับ ก็จะเอาไว้สำหรับใส่ข้าวเหนียวนะครับ แล้วก็จะมาถวายพระนะครับ นี่ครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นเพื่อนบ้านที่น่ารักนะครับนี่ครับ มาช่วยงานกันเยอะเลยนะครับเนี่ยครับ มาช่วยงานกันเยอะมากนะครับ ผมน่ารักมากเลยนะครับ ตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็เตรียมนึ่งนะครับ เตรียมนึ่งข้าวเหนียวนะครับ แล้วก็ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นกับข้าวนะครับ ที่เอาไว้มาเลี้ยงแขกที่มาร่วมงานนะครับ ผมก็จะมีหลายอย่างมากเลยครับ เป็นหลายหม้อเลยนะครับ
เอ่อครับเอ่อขอกราบสวัสดีนะครับคุณพ่อคุณแม่พี่น้อง หมู่บ้านชุมชนกลุ่มใต้ไฟเหนือ ที่เคารพทุกท่านนะครับ ตลอดถึงพี่ป้าน้าอาน้องนุ่งลูกหลานนะครับ ที่ฮักทุกทุกคนเมื่อนี้ทุกท่านได้มาร่วมทำบุญตักบาตร นะครับ ที่คุณแม่ สมควรขานผู้เขียว พร้อมด้วย ลูกๆหลานๆนะครับญาติพี่น้องนะครับได้จัด งานนะครับเพื่ออุทิศบุญกุศล ไปถึงนะครับคุณพ่อสารวัตรขานผู้เขียว นะครับผู้ล่วงลับจากไป นะครับ มีพ่อแม่คุณตาคุณยายนะครับที่ล่วงลับไป นะครับ มื้อนี้ถือว่าทุกท่านมาเป็นเจ้าภาพร่วมกันนะครับ พอคุณแม่พี่น้องเขาถือว่ามาเป็นเจ้าภาพมากินทานร่วมกัน ครับมาถึงแล้วก็ใส่บาตรนะครับ คุณพ่อคุณแม่เขาใส่บาตร เจ้าภาพก็ยังบ่ทันใส่นะครับ เจ้าภาพรอก่อนเจ้าภาพเพิ่นสวด พระสวดพระหุงจังใส่บาตรนะครับเจ้าภาพ มื้อนี้ก็นำมาซึ่งความอบอุ่น ให้กับท่านคณะญาติอย่างยิ่งนะครับเห็นหน้าคุณพ่อคุณแม่เฮา ครับหลากมากหน้าหลายตานะครับ หมู่บ้านชุมชน นะครับ มาร่วมบุญร่วมทาน ร่วมกินทาน ร่วมรับศีลรับพรอันเป็นมงคล จากพระคุณเจ้านะครับ มาแล้วก็ใส่บาตรนะครับใส่บาตรใส่ครกเด้อนะครับ นั่งคุยกันไปเว้าจากันไป นะครับ มื้อนี้เป็นมื้อบุญอากาศก็ดี นะครับ อากาศก็ดีนะครับฟ้าฝนก็คงจะไปแล้วนะครับ นะครับ พ่อแม่เฮานะครับ ร่วมใส่บาตรใส่ครกนะครับ ครับ เอ่อก็ พี่น้องนะครับพี่น้องเฮาก็ กำลังมานะครับท่านมาแล้วก็ ใส่บาตรนะครับ นั่งรอนะครับรอพระคุณเจ้านะครับ พระคุณเจ้าก็กำลังจะเตรียมตัวมานะครับพระคุณเจ้า ได้รับเมตตา จากหลวงพ่อ พระครูวัดอีสานนะครับ พร้อมด้วยพระสงฆ์ทุกรูปนะครับที่ท่านได้เมตตามาเป็น ประมุขประธานฝ่ายสงฆ์ มาเป็นร่มโพธิ์ร่มไทร ครับให้ลูกให้หลานนะครับหลวงพ่อพระครู นะครับนอกจากนั้น คุณพ่อคุณแม่เฮาผู้สูงอายุ ตั้งแต่หกสิบปีไปถือว่าเป็นผู้สูงอายุ ท่านเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรคือกันนะครับ ร่มโพธิ์ร่มไทรลูกหลานนะครับ ลูกหลานได้เพิ่งบุญบารมีได้เพิ่งพาอาศัย นะครับคุณพ่อคุณแม่นะครับพาลูกพาหลานเฮ็ด พาลูกพาหลานทำ นะครับ หลายสิ่งหลายอย่างต้องอาศัย พ่อแม่ สารวัตรฐานผู้เขียว ครับผู้ล่วงลับผู้จากไป นอกจากนั้นนะครับ นอกจากนั้นก็มี หลวงพี่ ประเทือง ประภาเพชรนะครับที่ท่านมรณภาพไปตั้งหลายปีแล้วนะครับ ยี่สิบกว่าปีเกือบสามสิบปี ครับ ท่านเป็นพระสงฆ์ในวัดอีสานนะครับท่านได้เรื่องได้มรณภาพไป ทำบุญไปหานะครับอุทิศบุญกุศลไปถึงท่าน นะครับมีคุณพ่อไพ แม่บงนะครับประภาเพชรนะครับ พร้อมด้วย เจ้ากรรมนายเวรและสรรพสัตว์ทั้งหลายนะครับ เฮา ทำบุญไปหาเพื่อนนะครับให้ได้ ให้พวกเขาได้อยู่ดีมีสุข ให้พวกเขาได้อยู่เย็นเป็นสุข นะครับ นะครับ ต้องขอ เป็นกำลังใจทั้งแม่ครัว ผู้ซอยงาน ทุกหน้าที่ทุกแผนก ล้วนแล้วมีความสำคัญ นะครับมีความสำคัญคือกันหมดนะครับขาดหน้าที่ใดหน้าที่หนึ่งก็บ่ได้ เฮ็ดผักเฮ็ดต้มเฮ็ดแกงซอยผักซอยมีอะไรก็ตามถือว่ามีความสำคัญ ขาดบ่ได้นะครับ ทุกท่าน นะครับ นะครับก็ขอ ขอบคุณและศรัทธาของคุณพ่อคุณแม่พี่น้อง หมู่บ้านชุมชน นะครับ ที่ท่านได้มาร่วมเป็น เจ้าภาพจุดธูปเทียนบูชาทุกท่านประนมมือนะครับ น้อมคารวะในพระรัตนตรัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ที่เคารพสักการะสูงยิ่งนะครับ ครับทุกท่านพร้อมแล้วครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัพพุทธบูชามหาเตชวันโตธัมมบูชามหาปัญโย สังฆบูชามหาโภควหูสาธุ อิมินาสักกาเลนะ พุทธังอภิปูชยามา อิมินาสักกาเลนะ ธัมมังอภิปูชยามา อิมินาสักกาเลนะ สังฆังอภิปูชยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ มะยังปันเตวิสุงวิสุงลักขณทายาติสรเนนะสา ปัญจศีลานิยายามา ทุติยัมปิมะยังปันเตวิสุงวิสุงลักขณทายา ติสรเนนะสา ปัญจศีลานิยายามาตติยัมปิมะยังปันเตวิสุงวิสุงลักขณทายา ติสรเนนะสา ปัญจศีลานิยายามา
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆ งสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
สรณคมนังนิธิตัง
มะพันเต
ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุ มิจฉาจาราเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุ
กาสัสสะสุโนพันเตทุกขันจะปรัญจะธรรมเทศนายาจามะ อธิปติโนทานังมุตลิสามะ โหตัสสะภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติโกภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมโนสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโต ปาทาทิเน
พวกไปยกยกบาตรบาตรถวายเกียรติ
เอาคลิปมาคุยกันไปเรื่องข่าวอะไร ครับ เห็นหน้าคุณพ่อคุณแม่เราก็ภูมิใจนะครับ ถูกใส่ไฟเหนือ ครับเห็นหน้าเห็นตากับอบอุ่นนะครับ ครับก็ดีใจแทนเจ้าภาพนะครับ อบอุ่นใจแทนเจ้าภาพ แม่สมควร และลูกๆหลานๆนะครับทุกคนนะครับที่ จัดบุญจัดงานเพื่ออุทิศบุญกุศลในครั้งนี้นะครับ เราก็ ขอให้ท่านเจ้าภาพ คณะญาติ พ่อแม่พี่น้อง ครับ